มาแล้วครับ VIOS หลักหมื่น ปี 2011 เครื่อง 1.5 ราคา 99,000 บาท สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก๊อบรถบ้านนะครับ มีรถหลักหมื่นมาแนะนำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็น VIOS นะครับ เป็นเครื่อง 1.5 ตัว change แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นไฟท้าย 3 ขีดแล้วนะครับ สีขาวนะครับ นี่สภาพสีสวยๆเลยนะครับ มีสเกิร์ตพร้อมเลยนะครับ สเกิร์ตพร้อมนะครับ สีขาวออกจากห้างเลยนะครับ มีแม็กยางขอบ17นะครับ ยางใช้ได้เลยนะครับ ดอกลึกๆเลยนะครับ สีสวยๆเลยติดสติกเกอร์ให้พร้อมเลยนะครับ ตัวนี้ติดแก๊สมานะครับ ติดแก๊ส LPG ลงเรียบร้อยนะครับ นี่สภาพตะเข็บเดิมๆเลยนะครับโตโยต้าอยู่ครบนะครับ ฝากระโปรงไม่มีขยับเลยนะครับ ฝากระโปรงท้าย นี่นะครับโตโยต้าอยู่ครบเลยนะครับ น็อตสวยๆเลยนี่ครับไม่เคยขยับเลยนี่นะครับ นี่นะครับ มาดูภายในนะครับ ภายในจะสวยเลยนะครับ นี่นะครับ ภายในสวยๆเลยนะครับ เป็นกำมะหยี่นะครับ นี่ ภายในสวยๆเลยนะครับ รถได้วิ่งน้อยนะครับ ตัวนี้ กระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้กระจกไฟฟ้านะครับ นี่กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ ครบพร้อมหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ นี่มี วัดบูทด้วยนะครับ ใส่มานะครับ นี่ลูกค้าใส่มานะครับรถวิ่งแค่180,000นะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทุกบานเลยนะครับ นี่นะครับกุญแจรีโมทนะครับกุญแจรีโมทนะครับตัวนี้กุญแจรีโมทเลยนะครับ ทางกุญแจรีโมทมาให้แล้วนะครับติดแก๊ส LPG นะครับ ภายในสวยๆเลยนะครับ มาดูห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องหล่อๆเลยนะครับ นี่รถไม่เคยชนเลยนะครับ นี่ครับเดิมๆเลยนะครับ ฝาโปรงเดิมๆเลยนะครับนี่โตโยต้าอยู่ครบเลยนะครับ น็อตเคยขยับมานะครับแค่ทำสีนะครับ ห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับภาษีนะครับ68นะครับภาษี68 68เล่มชุดโอนพร้อมนะครับ รถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรีนะครับบางบัวทองซอยบ้านลาดปลาดุกนะครับ หรือสนใจติดต่อเบอร์ 0873210872 นะครับ ตัวนี้ผมให้ราคาพิเศษเลยนะครับตัวนี้เป็น VIOS ปี10ปี11นะครับเครื่อง 1.5 J เกียร์ธรรมดาติดแก๊ส LPG นะครับผมให้ราคาเลยนะครับ 99,000 บาทนะครับ ใครสนใจทัก ID Line มาก็ได้ครับเบอร์ 0873210872 นะครับ ฝากกดติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะครับก๊อบรถบ้านนะครับแล้วก็เพจก๊อบรถบ้านนะครับแล้วก็เฟซสุริยามันชัยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ